สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดู เอ่อแม่พิมพ์แล้วก็เนื้อหาไปพร้อมๆกันนะครับ จุดสังเกตในการ ดูพิมพ์นี้ก็จุดที่หนึ่ง นะครับ คือสังเกตที่พระเกศนะครับ พระเกศจะมีลักษณะเป็น ตุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ จึงเป็นที่มาของพิมพ์นะครับ อันนี้คือพิมพ์เกศบัวตูมชัดเจนเห็นไหมฮะ อันนี้คือพระเกศที่มีลักษณะคล้าย ดอกบัวนะครับ ที่มีลักษณะตุ่ม ซึ่งแตกต่างกับพระเกศทั่วไปของพระสมเด็จนะครับ ตรงนี้คือจุด สำคัญ แล้วก็จุดที่สองนะครับ ก็คือตรงนี้จะมีเส้นสังกติอยู่ปรากฏอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะมีเส้นขีด บางๆ เป็นเส้นแสงนะครับ แล้วก็ฐานนี่ก็จะเหมือนกับพระพิมพ์ต่างๆนะครับ พระเอ่อ หน้าตักพระเนี่ยจะมีลักษณะ เป็นแข้ง แบบทึบนะครับ ลักษณะเป็นแท่งเหลี่ยมยาวเป็นตรงนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหา เนื้อหาเนี่ย เราจะชัดเจนที่สุดก็ต้องลงกล้อง นะครับ เราดูผ่านกล้องเราก็จะเห็นเนื้อหาของพระ พระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ผ่าน เอ่อ การใช้มานะครับ เราจะเห็นผิวของพระเนี่ยมีลักษณะที่สึกตรงบริเวณส่วนที่นูนเห็นไหม ตรงฐานทั้งสามเนี่ยก็จะมีการสึก ผิวสึกนี้เกิดจากอะไร เกิดจากการใช้หรือเกิดจากการสัมผัสนะครับ คนสมัยก่อนหรือว่าคนที่ได้รับพระสมเด็จสมัยนั้นคุณต้องยึก นึกไปอีกร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบปีนะครับ ยุคนั้นไม่มีตลับใส่พระเหมือนกับยุคเรา ถูกไหมฮะ พระที่ ท่านได้รับแจกจากสมเด็จโตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนำมาบูชาแล้วก็ห่อผ้าพกติดตัวไว้ การพก ติดตัวและห่อผ้าเนี่ยทำให้พระเนี่ยเกิดการสึกลักษณะแบบนี้ อันนี้คือชัดเจนเห็นไหม ส่วนมุม ด้านหลังเห็นไหมผิวเขาจะเรียก ผิวเขาก็จะเปิดไปตามจุดต่างๆที่ พระท่านสัมผัส อันนี้คือการเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับ เคล็ดลับที่ เซียนพระเขาก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ไม่ยอมสอนบอกเรา เพราะว่า พระพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ในมือเขานะครับ เขาก็เลยไม่ นำข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงพวกนี้มาสอนนะครับ ในตำราก็ไม่ได้มีสอนไว้นะครับ แต่ทุกท่านเนี่ยพยายามศึกษาแล้วก็ค่อยๆเก็บความรู้เพิ่มเพิ่มไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นประโยชน์กับท่านในภายภาคหน้านะครับ และพระพวกนี้ต่อไปถ้าทุกคนรู้ความจริงแล้วนะครับ ก็จะหันมาเก็บพระที่ เนื้อหา มากกว่าที่จะมานั่งเก็บพิมพ์ตามที่เซียนพระกำหนดทั่วไปแบบเดิมๆนะครับ วันนี้ก็สอน ความรู้ประมาณสามนาทีนะครับ ลองดูนะครับ